ไม่คิดว่าแถวไผ่ขวางจะมีคาเฟ่เปิดใหม่บรรยากาศดีเงียบสงบโอบล้อมในธรรมชาติที่เหมือนหลุดไปอยู่ในสวนสวย และยังมีเครื่องดื่มและอาหารหลากหลายด้วย ที่นี่ The Secret Garden Suphanburi ป่ะตามเรารัก Suphanburi มาเที่ยวกัน ร้านเขามีทั้งโซนห้องแอร์ที่มีบาร์นั่งชิลมีโซนสระบัวแล้วก็โซนสนามหญ้าเอาจริงนั่งมุมไหนก็ถ่ายรูปสวยหมดเลย จะมานั่งจิบชากาแฟก็เพลินๆอย่างเราเนี่ยสั่งมาเป็นชาไทยสีสวย แล้วก็coconut ลาเต้ที่หวานมันหอมกาแฟ ส่วนอาหารที่นี่เนี่ยก็มีทั้งเซตอาหารเช้ากับข้าวจัดเต็มแล้วก็สเต็กที่น่ากินทุกอย่างอย่างจานเนี้ยของเด็ดเลยเนื้อพิคันย่าคั่วกระเพราที่เนื้อชิ้นใหญ่เต็มคำเคลือบด้วยซอสกระเพราเข้มข้นจัดจ้านปลากระพงทอดราดน้ำปลาจานเนี้ยเราชอบมากกรอบนอกเนื้อในยังนุ่มฉ่ำแล้วเพิ่มความแซ่บด้วยน้ำจิ้มของเขานะเข้ากันมากนี่ข้าวกุ้งทอดคั่วพริกเกลือทำมาแบบแห้งๆนะรสเข้มข้นกุ้งตัวใหญ่ข้าวผัดน้ำพริกกะปิจานเนี้ย89มาครบเครื่องเลยมีทั้งเนื้อปลาทูแกะไข่ชะอมแล้วก็ผักสดต้มยำน้ำใสก็รสเปรี้ยวเผ็ดหวานกลมกล่อมผัดกะหล่ำปลีน้ำปลาจานนี้69ผัดมาหอมๆกะหล่ำกรอบๆแล้วก็ยังมียำวุ้นเส้นหมูสับที่กินง่ายๆถ้าใครมาช่วงเย็นๆแนะนำนั่งริมสระบัวกินข้าวไปชมวิวถ่ายรูปเพลินแล้วติดกันเขามี The Garden Home Resort Suphanburi ห้องพักสวยสไตล์รีสอร์ทที่มีหลายแบบทั้งห้องที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวหรือห้องที่มีอ่างจากุชิแบบนี้ด้วยเรียกว่าครบเครื่องเลยนะมีทั้งที่พักอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแวะมากันได้เลย The Secret Garden Suphanburi นะกาแฟจะเปิดขายทุกวันตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย4ส่วนของอาหารเปิดตั้งแต่ 10โมงครึ่งไปจนถึง3ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์พิกัดจะอยู่เลยทางลงสะพานไผ่ขวางตรงมาพอถึงโลตัสแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงป้าย The Garden Home Resort ข้างๆหมู่บ้านน้ำเพชรเลยจ้า